ค่ะ <laughs> ยายกับหลาน จะมาเขี่ยหอยข้างฝั่งกันจ้ะทุกคน หอยตลับ หอยตลับค่ะทุกคน
หนูขอฉี่กันเลย
นี่ นี่หอยอันนี้ค่ะ ไม่ต้องลงน้ำนะ นี่วิธีหา ไม่ต้องลงน้ำจ้ะ นี่ค่ะทุกคนเขาจะเขี่ยตามข้างๆนี้นะนี่เจอแล้วค่ะทุกคน
นี่ นี่
นี่สองตัวเลยค่ะ นี่วิธีหานะคะ
อืม
ดูดู
นี่ค่ะ นี่
นี่จะดังแก๊กๆ นี่เหมือนอยู่ต่างประเทศไหมทุกคน <laughs>
อันนี้เขาหาหอยทะเลเราหาหอยน้ำจืดนะ
เออ เราไม่ต้องลงนะคะ เราไม่ต้องลงน้ำนี่เห็นไหมได้แล้วนี่
นี่นี่เห็นไหม
วิทางนี้เยอะ
นี่
ทางนี้เยอะ วิเดี๋ยววันที่หนึ่งมานั่งหาดีกว่า <laughs> เลิกงานมาค่ะ เห็นแม่มานั่งเขี่ยเลย
แม่
จ๋า
ไหนบอก แม่ เลิกงานแล้วจะมางมหอยไง
ไม่ทันแล้วลูก ยายเขี่ยเต็มเลยนี่ นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะดู เราจะเอาไปตากแดด
แม่
ทำหอยตากแดด
มางมน้ำเลยสิ
นี่
นี่ค่ะ
มันไม่ตายนะทุกคนมันเป็นนะ
อืม เดี๋ยวไปดูซิ เดี๋ยวนี้ลองเขี่ยดูมั่งซิวันนี้จะเจอหรือเปล่า อันดามาด้วยนะคะ นี่ค่ะ เขาจะเขี่ยตาฝั่งนี้มีเพื่อนนะคะทุกคน น่าจะเป็นเพื่อนบ้านนะคะ ฝั่งกัมพูชา นี่ค่ะ เขาก็มานั่งเขี่ยเหมือนกัน เขาก็หาเหมือนกันนะคะ นี่ มีเพื่อนตอนเย็นๆค่ะ อากาศไม่ร้อน มานั่งหาหอย ที่แรกนี้กะว่าเลิกงานจะมางมนะ บังเอิญว่าแม่มานั่งเขี่ยเอา <laughs> ข้างๆฝั่ง น้ำมันแห้งอะทุกคน มีไหม ก็จะนั่งเขี่ยไปเรื่อยๆ มันจะดังแก๊กแก๊กแก๊ก
วันนี้เราก็พอแค่นี้เนาะ
นี่ค่ะ
พอแค่นี้
เขากำลังเขี่ยกันสนุกสนาน
อืมแต่ตอนนี้เราพอแล้ว
<laughs> แม่หาไปได้แล้วนะคะ นี่เรามาทำให้ดูเฉยๆว่าเราหากันยังไงแบบไม่ต้องลงน้ำนี่ค่ะทุกคน อืม ตัวใหญ่ๆนะ อืม ไปค่ะ เนี่ยน้ำมันลดค่ะทุกคน มันจะเป็นเนิน เนี่ยที่มันตายเยอะมาก หุยตรงนี้หนูว่าน่าจะเยอะว่ะ เนี่ยทุกคน ดูดิ เยอะมากค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน ผล ผลลัพธ์ที่ได้นะจ๊ะ จากการไปขูดมา แม่ได้มาเยอะเลย นี่ค่ะ เราจะได้ทำหอยตากแดดกันนะคะทุกคน นี่
หูน้ำเย็นจังเลย
อืม